การเจริญพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์นั้น ก็จะเป็นการสรรเสริญพระรัตนตรัย ก็คือเป็นการสรรเสริญพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ในขณะเดียวกันก็เหมือนกับเราได้กล่าวคำเหล่านั้นต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีพระพุทธปฏิมาประธานในคราวนี้วันนี้เราได้เจริญพระพุทธมนต์ที่อาคารวิปัสสนากรรมฐานสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระซึ่งเป็นอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะเป็นที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นการบูชาเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ องค์ประถม องค์ทุติยสภานายกของมหาวิทยาลัย แล้วนอกจากนั้นการเจริญพระพุทธมนต์นั้นหรือการสวดมนต์นั้นก็จะทำให้จิตของเราสงบ จิตที่สงบก็ย่อมจะมีพลังมากมีกำลังทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จดีงามไปได้อย่างทั่วทิศทั่วทาง นอกจากนั้นก็ยังเป็นการทำให้เทวดาหรือพรหมอะไรต่างๆที่ได้ยินก็จะมาสรรเสริญมาอนุโมทนาเป็นการให้บุญกับท่านเหล่านั้นด้วย ในขณะเดียวกันผู้อื่นที่ได้ยินข่าวคนที่ได้ยินข่าวก็จะรู้สึกอนุโมทนาด้วยเป็นการทำกุศลไปด้วยกันที่เรียกว่า กุศลทางจิตที่เรียกว่ามโนสุจริตเป็นกุศลส่วนที่เกิดขึ้นจากจิตใจนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังให้จิตใจของผู้เจริญพุทธมนต์หรือผู้สวดมนต์นั้น มีความเข้มแข็งเพราะจิตที่เป็นสมาธินั้นสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนเหมาะสมดีงามแล้วก็ไม่อ่อนไหวไปตามอาการที่เป็นอกุศลต่างๆได้ นอกจากนั้นด้วยจิตที่สงบนี้เองจากการสรรเสริญพระรัตนตรัยการเจริญพุทธมนต์การสวดพระพุทธมนต์ การปฏิบัติกรรมฐานก็จะทำให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ผู้ที่ปฏิบัติได้ดีก็จะสามารถนอนหลับอย่างสบายที่เรียกว่าหลับเป็นสุขตื่นก็เป็นสุข การหลับเป็นสุขนั้นทำให้สุขภาพจิตก็ดีสุขภาพกายก็สมบูรณ์ เมื่อทั้งสุขภาพของจิตดีสุขภาพกายดีก็จะทำให้ดำเนินชีวิตในกิจการต่างๆของตนไปอย่างเหมาะสมดีงามเรียบง่ายสมควรกับตนอย่างนี้เป็นต้น จากการปฏิบัติอย่างนี้จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายหากมีโอกาสก็ได้มาเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในส่วนต่างๆที่จะพอปฏิบัติได้พอที่จะมีโอกาสทำได้ก็หวังว่ากุศลส่วนนี้จะเป็นส่วนหนึ่งอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล เป็นการเฉลิมพระเกียรติเป็นการแผ่เมตตากับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นการส่งเสริมบุญกุศลให้กับตนผู้สวด ผู้เจริญพระพุทธมนต์ผู้ปฏิบัติและก็ผู้เกี่ยวข้องที่อนุโมทนาต่างๆก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มีส่วนในการทำวัดเจริญพุทธมนต์สวดพุทธมนต์แล้วก็ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในคราวนี้โดยทั่วกัน